สวัสดีครับผม ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ บัญชีทวิตเตอร์ถูกระงับนะครับ ถูกระงับก็คือจะเปลี่ยนข้อมูลไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นว่าบัญชีเป็นสีแดงนะ แต่ว่ามันยังสามารถที่จะเข้าเกมได้นะครับ โดยที่ใช้เครื่องระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ Android อาจจะไม่ได้นะ ก็คือ iOS มันจะมีเห็นไหมครับ ซ้ายบน back ขวาโค้ดเนี่ย เราก็เข้าเกมปกติทางทวิตใช่ไหมครับ เราก็เราเข้าเกมปกตินะ เดี๋ยวเราเข้านะ ผมใส่รหัสไปแล้ว อ่ะ เข้าปุ๊บ มันจะเด้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ บัญชีถูกระงับการใช้งาน เวลาขายก็จะเปลี่ยนข้อมูลไม่ได้นะครับ ก็ให้เราใครเป็นนะครับ วิธีแก้ง่ายที่สุดคือ ให้เราไปผูกเฟซเพิ่มครับ แล้วก็ยกเลิกทวิตออกครับ พอทวิตหยุดเราอยากจะผูกทวิตเพิ่มก็ค่อยไปสมัครมาใหม่มาสวมนะ แล้วเราก็ควรที่จะโพสต์ทวิตนะครับ ทุกๆวันนะครับ รีทวิตเตอร์อะไรเงี้ยให้บัญชีมีความเคลื่อนไหวนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นอีกครับ ถ้าเป็นเครื่อง iOS เนี่ยครับ พอเราขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดคำว่าโค้ดครับ มันจะเด้งออกมาครับ ทีนี้เรากดทวิตอีกทีหนึ่งมันจะเด้งเข้าเกมทันทีครับ ถ้าเป็นเครื่อง Android อาจจะไม่มีปุ่มโค้ดนะครับ ให้เราไปผูกเฟซนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดมันอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหานะ มันเปลี่ยนข้อมูลไม่ได้ มันจะขายลำบากนะครับ เนี่ยเราไปสวมเฟซเอานะครับ เลือกช่องทางที่จะสวมเลยนะครับ ช่องทางไหนก็ได้ครับ แล้วก็ยกเลิกมันออกไปนะ ช่วงนี้เป็นกันบ่อยนะครับ ทวิต ก็ทำคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ มีปัญหาอะไรก็ถามส่วนตัวนะครับ ขอบคุณครับผม